สวัสดีครับพบกับผมยอดแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถนะครับผมมานำเสนออีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เขาเรียกอะไรอะ feeling ราคาหลักแสนนะครับผมราคาแค่หลักแสนนะครับ แต่ว่า feeling ความรู้สึกเนี่ยก็คืออารมณ์สิบล้านนะผมคันนี้เป็นรถที่ทำออกมาแล้วผมว่าเนียนมากนะอีกคันหนึ่งเลยนะครับผมเฉพาะชุดแต่งก็ ผมว่าน่าจะมีสี่แสนสี่แสนกว่าห้าเกือบห้าแสนแล้วนะครับเฉพาะชุดแต่งของเขาที่เขาแต่งให้เนาะแล้วก็คันนี้ผมเปิดไว้แค่ แปดเก้าแปดนะครับผมแปดเก้าแปด จัดไฟแนนซ์ได้หกแสนนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้หกแสนเอ่อหรือว่าลูกค้าต้องการซื้อสด ก็ไม่มีเวลามา เราก็มีบริการสไลด์ส่งให้นะครับผมยินดีเลยครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะสำหรับ Toyota MRS คันนี้นะฮะ ชุดแต่งซุปอ่า Gemballa จี ที นะผมชุดแต่ง Gemballa จี ที นะผมล้อแม็กนะครับล้อแม็กห้าก้านสีดำเนี่ยก็จะตัดกับสีเหลืองมากเลยผมผมจะได้เบรก ปอร์เช่นะครับผมเบรกของป๊อตนะครับพร้อมกับจานฮับนะชุดใหญ่เลย จานฮับชุดใหญ่เลยนี่ล้อแม็กขอบสิบเก้านะฮะ สีเสือนี่สวยเลยผมแล้วก็เป็นรถเปิดประทุนนะครับหลังคาเปิดประทุนนะครับเป็นหลังคาผ้า เป็นหลังคาผ้าใบนะครับผมเนียนนะผมว่าสวยเลยนะผมแล้วก็ข้างหน้าก็เป็นล้อแม็กดำนะฮะล้อแม็กดำแล้วก็ เบรกของพอสเหมือนกันนะครับผมเบรกของพอสแล้วก็พร้อมกับจานฮับนะฮะ จานฮับโหลดแต่งจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะผมแต่งจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนี่มีลิ้นหน้าคาร์บอนนะฮะเข้ากันหมดแล้วผมนี่รับกันหมดเลย แล้วก็ ไฟข้างในก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะผมไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์แล้วก็มีชุดคาร์บอน สวยมากนะอันนี้ผมบอกเลยสวยมากเลยข้างในครับผม แต่งลงตัวเลยผมนี่ ลิ้นเลิ้นนะฮะเหมือนหน้าน้องนี่ยิ้มตลอดเวลาแล้วผมบางคนบอกว่าเอ้ยพี่ดูหน้าแล้วเหมือนมันยิ้มตลอดเวลาอ่าใช่ใช่ครับน่ารักดีครับผมยิ้มตลอดเวลานะอ่ะดูกันต่อเนาะ สีก็เป็นสีเหลืองนะครับสีเป็นสีเหลืองแจ้งลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะผมชุดแต่งแจ้งลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายนะผม ทุกสิ่งอย่างเลยแล้วก็เออไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็สวยนะผมว่า เนียนดีเนียนดีแล้วก็ท่อท่อก็เป็นสแตนเลสนะฮะ ลั่นเลยนะผมลั่นเลย ลั่นเลยผมนี่ก็เป็นชุดคาร์บอนนะหุ้มคาร์บอนมา คาร์บอนมาก็เนียนดีผมว่า ท่อลั่นดีแล้วก็มีหางหลังนะผมสปอยเลอร์หลัง ก็เข้ากันกับชุดแต่งนะผมเข้ากันกับชุดแต่งลงตัวเลย อ่ะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังหน่อยเนาะผมว่ามาดูข้างในหน่อยไหม อ่ะภายในนะผม ภายในจะเป็นเบาะหนังดำนะฮะเป็นเบาะหนังดำเป็นเบาะหนังดำแล้วก็พวงมาลัยเป็นสามก้านนะครับพวงมาลัยสามก้านเกียร์ธรรมดาเนาะแอร์เอออะไรเย็นแล้วก็มีจอแล้วนะผมมีจอมีกล้องถอยหลัง ผมว่าเขาครบดีนะครบอยู่ครบอยู่ครับผมกระจกไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อย เวลาสตาร์ทรุ่นนี้ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับผมเพราะว่าเหมือนเขามีระบบ safety ไว้นะ ครับ ทิ้งไปฟังเสียงเลย เอาเรื่องนะผมว่าเสียงเสริงก็คือลั่นๆดีครับผมขับขี่ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ เวลามองแล้วมันสวยนะฮะมันสวยเพราะว่าชุดตรงชุดแต่งเขามันลงตัวดีครับ อืม เนียนๆเลยมา ดูรอบๆคันนี้พี่ตรงนี้ดูไฟ สวยเลยนะครับเนี่ยสวยเลย เครื่องแล้วก็เนียนเลย สวยกริบเลยฮะเนียนๆเลย โอเคนะครับก็ใครที่สนใจนะครับผมต้องการซื้อต้องการแลกต้องการเทิร์นต้องการจัดไฟแนนซ์ก็โทรหาเราได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะผมอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วก็ฝากน้องๆทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งทุกคนด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ